สวัสดีค่ะ มาเจอกันนะคะกับช่องแก้วพารวยนะคะวันนี้จะมาให้แนวทาง ดาวปกติกับดาว VIP นะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอให้ท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้เพียงแค่แนวทางนะคะ ดาวโจนส์ของเรารอบที่ผ่านมาก็ได้อยู่นะทุกคน ไม่มีใครเลี้ยงกาแฟหนูเลยอ่ะ ได้ตรงๆเลยประซาน นี่นะคะ รูด4 7 4นะคะ47นะทุกคน อะไรเหรอ
ไอ้แบงค์ยังไม่กลับเลยไอ้สองคนหนีไปแล้ว
ใคร
ไอ้เจ็บไงวะ
คนก่อบอร์ดหนีไปแล้ว
ยาวจริงอะ
เหลือแต่เรานี่แหละ
ฮะ
เหลือแต่เรานี่แหละ
โอเคโอเค ไปอยู่ซอยสี่ อย่าให้เจอซอยสี่นะ
โอ้ย <laughs>
มันมีแผนมันมีแผน โน่นแหละ ร้านก๋วยเตี๋ยวซอยสี่ เออโอเค
โชคดีมีชัยครับผม
ตีห้าเจอกัน ซอยสี่เลยด้วยเขาจับ
เจอกันตี 5นะครับผม
โอเค
<laughs> แบงค์ 3 จอเลย3 9 5ก็51 54 58นะคะ10 14 17นะฮะ แล้วก็ต้องบิน35เลยนะทุกคน แล้วก็13 13นี้แล้วก็35นะคะ เด่น0 4นะคะ เอ้ย0กับ น้ำแข็งหมดแล้วค่ะ วิน 2 วันมานี่หนัก ทำอะไรจ๊ะ
ยายครูกินยังวะวันนี้
ไม่รู้ ดาว VIP ฟัน3อยากกินก็กินไปเลย กินก่อนเลย
พี่หวานเออสดสดส่งเขาเลยเนี่ย
สดๆครับผม
ช้าๆไปเลยช้าๆมันจะรีบ
สั่ง นี่นะคะ เจาะตามตัวให้เรียบร้อยนะคะ ดาวโจนส์ นี่นะประมาณนี้นะคะ เด่น04นะทุกคน 04 หนูดำมากเลย เด่น0กับ4นะคะ0 03 06 09 4ก็40 43 47นะคะ อันนี้เจาะตามตัวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ให้เป็นแค่แนวทางค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆปังๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ